สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆทั่วโลกเนาะ วันนี้เพียรพามาชมการผ่าหมากเนาะวิธีผ่าหมากเนาะเพื่อนๆเนาะ หมากแห้งเนาะเพื่อนๆ หมากแห้งที่เพียรได้ถ่ายไว้ก่อนหน้านี้เนาะเพื่อนๆเนาะ ก็เก็บลูกเหลืองมันมาไว้ตากแดดเนาะให้แห้งให้มันกรอกดีเนาะเพื่อนๆเนาะ กรอกดีหมายถึงหล่อนดีเนาะเพื่อนๆ นี่จ้ะวิธีการผ่าหมากเนาะเพื่อนๆเนาะ ขอบคุณที่เขามาติดตามรับชมเนาะเพื่อนๆเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจให้เพียรโดยดีตลอดมาเนาะเพื่อนๆ พูดผิดแน่พูดถูกแน่ก็ขอโทษขออภัยเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะหมากอันนี้เนาะเนาะจ้ะเนาะเขาก็สิมารับซื้อเนาะพ่อค้าแม่ค้าก็จะมารับซื้อเนาะจ้ะเพื่อนๆเขาจะมารับซื้ออยู่ที่ราคาถ้าแห้งดีก็จะอยู่ประมาณราคาที่50 บาทเนาะเพื่อนๆเนาะ แล้วแต่พ่อค้าแต่ละคนที่จะซื้อเนาะเพื่อนๆเนาะ อันนี้คือหมากดีเนาะ หมากดีก็จะดูแบบนี้เนาะเพื่อนๆเนาะ ส่วนหมากเสียก็จะอีกราคาหนึ่งจ้ะเพื่อนๆหมากเสียหมายถึงหมากที่ หน้าดำแบบนี้จ้ะเพื่อนๆ หน้าดำแบบนี้ก็จะอีกราคาหนึ่งก็ขายได้เหมือนกันจ้ะเพื่อนๆอันนี้ก็จะอยู่ราคาที่5 บาทเนาะเพื่อนๆกิโลกรัมละ5 บาท อันนี้ก็50 บาท 35 ถึง 50 บาทเพื่อนๆแล้วแต่ถ้าผ่าเสร็จแล้วก็ไปขายเลยก็จะอยู่ประมาณที่40 บาทเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่จ้ะ คนผ่าก็งามเด้อจ้ะเด้อ ผู้สาวก็ว่างอยู่เด้อจ้าเพื่อนๆสนใจคอมเมนต์มาใต้คลิปเลยจ้าเพื่อนๆเพื่อนแล้ว ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาให้กำลังใจเนาะทั้งเพื่อนต่างประเทศด้วยอากาศหนาวๆเนาะหิมะตกเนาะ ก็ให้เพื่อนๆรักษาสุขภาพด้วยเด้อ ทั้งโลกทุกโลกนะเนาะไม่อยากจะเอ่ยถึงชื่อโลกเนาะ โลกตัวนี้ก็อันตรายเนาะเพื่อนๆ ก็จะมีเสียงผสมทั้งเสียงกลางเสียงอีสานด้วยผสมกันไปเนาะเพื่อนๆเนาะ คนผ่าก็เขินและผ่าไม่ออกแล้วเพื่อนๆ ทั้งยิ้มไปด้วยทั้งผ่าไปด้วยจ้ะ ถ้าเขาซื้อหมากสดบนต้นเนาะเพื่อนๆเนาะก็จะอยู่ที่ประมาณโลละ จ้าเมื่อกี้ยังพูดไม่จบเนาะเพื่อนๆเนาะเกิดเหตุการณ์ขึ้นสึนามิจ้ะ <laughs> พูดเล่นจ้าไก่ตีกันจ้ะเพื่อนๆไก่มันชนกันเนาะ
ไก่ตีกัน
เมื่อกี้ยังพูดไม่จบพูดถึงไหนแล้วเนาะ
หมากบนต้นโลกี่โล
หมากบนต้นเนาะรับซื้ออยู่ที่ราคาที่ถ้าขึ้นพร้อมอะไรพร้อมก็จะอยู่ที่5 ถึง 6 บาทเนาะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็จะเอามาตากแบบนี้แล้วก็ผ่าแบบนี้จ้ะเพื่อนๆ หมากแบบนี้เนาะเขาก็จะพาไปทำสีย้อมผ้าเนาะเพื่อนๆ ถ้าหมากอ่อนก็คิดว่าน่าจะเป็นคนแก่พาไปกินกับหมากพลูเนาะ กับพลูกับหมากเนาะเพื่อนๆที่ทำให้ปากแดงๆจ้ะ แต่สำหรับหมากนี้รู้แต่ว่าเขาพาไปย้อมสีเนาะไปทำสีย้อมผ้าเนาะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเนาะขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบคลิปนะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะบ๊ายบายจ้าเพื่อนๆ